สวัสดีค่ะ ในช่วงเวลาแห่งความสำราญต่อไปนี้ ขอนำทุกท่านเข้าสู่บทเพลงแห่งความรู้คู่กับประกันในหัวข้อทำอย่างไรให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากการประกันภัยรถ และทำอย่างไรให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากการทำประกันชีวิต กับบทเพลงสุขใจกับประกันค่ะ
ทำประกันกับเราสิคุณดีแน่จะไม่แย่อย่างที่เคยมา ได้มีที่พึ่งพาคุ้มครองทั้งพี่น้องไม่ต้องห่วงหาด้วยชีวิตที่มีคุณค่าขอให้เรามาคุ้มครองพร้อมป้องกันเพื่อให้ผ่อนคลายสบายทุกวันขอเชิญทุกท่านมาทำประกันกับเราคปภ.ทั่วทุกภาคยินดีที่จะให้บริการแม้หน้างานชุมชนพวกเราได้เข้าไปถึงไม่มีข้อแม้ใดๆคำหนึ่งพวกเราเข้าถึงพร้อมจะให้บริการเพื่อให้คนไทยได้สุขสำราญขอให้ชื่นบานเพราะมีเราอยู่เคียงคู่ ทั้งรวดเร็วถูกต้องโปร่งใส มีความเป็นธรรมและทั่วถึงพัฒนาเจริญก้าวไกล ประกันภัยมีความเข้มแข็งปลอดภัยเหลือล้นทุกคนเข้าใจขอให้คนไทยไปทำประกันเพื่อชีวิตตน ทำประกันให้กับรถยนต์มีค่ามากกว่าจะหาไหน เพราะต้องป้องกันภัยให้เราพร้อมกับครอบครัวจะมีจะจนก็ไม่ต้องกลัวเพราะพวกเราชัวร์ให้คุณได้ทุกๆอย่างถ้าเสียชีวิตและก็พิการพวกเราทำงานให้วงเงินได้คุ้มค่า คปภ.ทั่วทุกภาคยินดีที่จะให้บริการแม้นานงานชุมชนพวกเราได้เข้าไปถึงไม่มีข้อแม้ใดๆคำหนึ่งพวกเราเข้าถึงพร้อมจะให้บริการเพื่อให้คนไทยได้สุขสำราญขอให้ชื่นบานเพราะมีเราอยู่เคียงคู่ ทั้งรวดเร็วถูกต้องโปร่งใส มีความเป็นธรรมและทั่วถึงพัฒนาเจริญก้าวไกล ประกันภัยมีความเข้มแข็งปลอดภัยเหลือล้นทุกคนเข้าใจ ขอให้คนไทยไปทำประกันเพื่อชีวิตตน
พบกันที่สัปดาห์ประกันภัยครั้งที่ 3 ในวันที่ 2-4 กันยายนนี้ ณ อาคาร Challenger 2 และ 3 Impact เมืองทองธานี จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.หรือบริการสายด่วนประกันภัย 1186 ค่ะ
สุขกายสุขใจประกันภัยสู่ประชาชน
พบกับสัปดาห์ประกันภัยครั้งที่ 3 ในวันที่ 2-4 กันยายนนี้นะครับ